ฮึมพระจ่าจำคำพูดของคุณได้หมดแล้ววันนั้นน่ะ
แต่ผมคุณลองพูดมาดิว่าผมพูดว่าอะไรบ้าง
เดี๋ยวไปดูสคริปต์แป๊บนึง
แล้วบอกจำได้โถ
แต่มันจำความรู้สึกได้นะว่ามันเสียใจมากๆค่ะ
คุณเสียใจแสดงว่าคุณมีใจถูกต้องไหม
เสียใจเพราะคุณ ก็ตลกดีค่ะ
แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆคุณก็มีผมนอนเป็นเพื่อน
คุณไม่ได้นอนนะมาจังนอนนะ
เดี๋ยวด่านนอนเป็นเพื่อนก็ได้ไม่เป็นไร
โฟ ไอโตหลานเลิฟเป็นไงบ้างเนี่ยคิดถึงยังเลยมาให้ลุงก่อนหน่อยสิ
ได้ได้ อืมอ๋อว่าแล้วติดงานสินะเมื่อกี้บอกว่าโทรไปบอกว่าติดงาน
ไม่ใช่ก็คือลุงกำลังจะไปงาน
อ๋อ
MC ไง
ติดงานติดงาน
ติดงาน
ติดงานจริงๆ
ไอโต
ติดงานกับพี่หัวเขียวคนนี้เหรอ
เมโล
ครับ
ไอ้
ไอพี่
หนึ่งเดี๋ยวนี้เช็คก่อน
ไอโพลีกอนทำอะไร
เข้ามาเมื่อกี้เลยเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ทำไมรถกูซ่อมไม่ได้นะ
พี่เมโลอยู่ตรงไหนอ่ะ
หรือเปล่าครับ
เดี๋ยวส่ง จี พี เอส ให้
เอาให้ผมหน่อย
เจอแล้วมั้งนะ
B A J A N G ค่ะ
นี่แบบเนียนๆ
ฮัลโหล
ดีใจด้วยครับ
ค่ะฮะมาจากไง ไม่รู้ป้าอยู่ไหนอ่ะนี่ใครนี่รถใครนี่ เออ อ๋อใช่ไม่หนูหนูเพิ่งมาเลยอ่ะ อยู่สภาค่ะ ใช่พอดีหนูเข้าออกก็ตรงหน้าสภานี่แหละ ไม่หนูหนู เนี่ยหนูอยู่ในตู้น่าจะเป็นคน เป็นรถตู้สีดำอะค่ะปิดมืดหมดเลยไม่รู้ว่า
มาดูยังไงเป็นรถตู้อะนะ
แกงหลังเด็กหรือเปล่าวะ ได้ค่ะได้
มาดูยังไงเป็นรถตู้นะ
ที่เรากำลังอยู่บนรถตู้ขนเด็กหรือเปล่าวะ เอ้ยคุณ
ว่าไงครับ
โอ้โหนึกว่ารถตู้ขนเด็กค่ะ
มันคุณดูยังไงเป็นรถตู้อันนี้ผมถามก่อน
คือคือรถอะไรอ่ะ
มันคือ เอส ยู วี ครับ
อ๋อ เดี๋ยวนี้ เอส ยู วี นี่รักษาได้นะคะ
นั่น เอช ไอ วี ครับ
อ๋อ
อารมณ์ดีเหรอวันนี้
ฮะ
แล้วที่นู่นไม่ติด
เป็นปกตินะ
ที่นู่นไม่ติดแบบ งานโกงงานแก๊งเหรอครับ
วันนี้เห็นพวกพี่เขาพักกันเต็มเลยอ่ะน่าจะพักกัน ทำไมเสียงคุณเบาอ่ะเดี๋ยวบ๊ะจ่าง
ฮะ
ที่บ๊ะจ่างวะ
น่าจะเป็นที่คุณนะเสียงผมปกติเลย
โอเคบ๊ะจ่างพา
ซ่อมล้างครับ
ตัวเล็ก ตัวเล็กพอ
ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับมึงใครเนี่ย
เห็นแล้ว
ตัวเล็ก
อ๋อตัวเล็กสวัสดีครับ
สามคนนี้นี่
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีตู่
ตู้ครับนะกระเป๋าไปรับช่าง
สี่ครับ
ไอตู่ไม่มีใครอยู่บ้านเลยอ่ะ
น้าสวัสดีครับ
ทำงานไง
นะนะนะ
ว่าไงครับ
เมื่อวานน้ามาที่อู่แล้วบอกว่าจะคุยกับช่างเรื่องเหล็กคือ
เอาตัวเล็ก
อะไรเอ่ย
คือจะขอซื้อเหล็กต่อช่างครับแต่ว่าเห็นเขาบอกว่าช่างจีนี่คือแบบโกงไปแล้ว
มันไม่เรียกว่าโกงนะผมไปคุยกับอาจารย์โจมาเมื่อวานละอันนี้สรุปอาจารย์โจยัง
ยังเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวรอคุยกับโจ
อ่าผมฝากเรื่องไว้อาจารย์โจแล้วโอเคครับ
โอเค
ส่วนเรื่องติดต่อก็ได้เลยครับนะสะดวกเมื่อไหร่ก็
รู้ข่าวอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวผมเข้าไปหาก็ได้
ได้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 โอเคช่างแม่งช่างแม่งอ่ะ
โอเค
เรื่องอะไร
อ่าช่างแม่งตอนนี้
เรื่องอ่ะ
เอ่อน่าจะติดธุรกิจอยู่ครับพอดี เกี่ยวกับเรื่องข้างนอกฮะ
อ๋อช่างแม่งมันเปิดซ่องนี่ใช่ป่ะ
รู้แล้ว
ไม่ใช่เปิดโอ้ยนะ คนดีๆแต่เขาทำเป็นอย่างนั้นกัน
รู้ไปเปยอยู่เหมือนกัน
คนอย่างไอ้เหี้ยแม่งอะไร
เอ้ยคนดีเดี๋ยวคนดีเลย
เท่าไหร่ครับช่าง
พี่พี่บอ
เออหกร้อยห้าสิบครับกระเป๋าสองสามหนึ่งครับ
สำเนาอันนี้มันเป็นสำเนาของก่อนที่ ยู บี จะลบไป
เอ่อช่างจูนตอนนี้มีครับมีครับเดี๋ยวใครว่างจูนไหมรถอะไรเอ่ย
เรียบร้อยครับ ไปก่อนนะครับ
ผมหนึ่งคน
ไปคุณ
คุณพาบ๊ะจ่างไป กดเงินก่อนแล้วก็พาไปร้านผมค่ะรีบไปไหนหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวมันมีกิจกรรมจะไปไหม
อ๋อใช่บ๊ะจ่างเห็นเขาประกาศกิจกรรม
ฮัลโหล ฮัลโหล
คุณลุงทำอะไร
ไอ้ต้อลุงกำลังจะไปทำงาน
ได้เหรอ
ใช่เอ็งอยู่ไหนเนี่ย
บาน
โรงพยาบาลทำอะไรอ่ะ
มาเล่นกับคุณลุงอากิ
อ๋อเล่นกับคุณลุงอากีเดี๋ยวลุงโทรกลับแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึง
ข้างล่างมันจะมีพวกอะไร
โอเค
อันนี้เป็นรายชื่อคือ
ทางจางกดตังค์ก่อน
เป็นรายชื่อที่นายกเป็นคนส่งให้เราแต่หนูไม่มั่นใจว่าเขารวมกันมาหรือเปล่ามันก็เลยแบบว่ามีทั้ง
ก็เป็นรวมกันมาเพราะนี่เพราะนี่ไปเช็คย้อนข้างในนั้นแล้วมันมีการเคลื่อนไหวก่อน
สองพันเลยคุณ
แก๊งจะเข้าอ่ะ ตอนนี้ไปเช็คย้อนแล้วเพราะว่าแก๊งมันเข้าประมาณเดือนสิบสองถูกปะล่ะ
แต่น่ารักดีนะผมชอบ
สิบสองอ่ะ
ของทรงนี้เหรอคะ
ชอบคุณอ่ะ
เดี๋ยวสภาคนสภา
หยอกหยอกหยอกแหม
รวมกันหน่อยครับขอ
ที่รองแก้วน่ารักดีครับขอบคุณมากนะ
ค่ะ
แต่คุณพลาดแล้วอ่ะ
หืม
คุณพลาดแล้ว
พลาดอะไร
พลาดตรงที่ผมรู้ที่อยู่คุณแล้ว หยอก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 
โอ้ยคิมิโนโตะ
ผมเปิดเพลงฟังใน YouTube ก่อนนะคนดู แม่งเพลงมันวนเพลงมันน้อยว่ะ วันนี้ผมจะเล่นช่วงนี้ผมจะเล่นแบบเลื่อยเปื่อยนิดนึงนะคนดูผมขอพักสมองก่อนว่ะพักสมองแต่เวลาไม่พอ ประสาทจะแดก
นะคะ เล่นนามินี่ แล้ว
วันนี้คุณทำอะไรบ้างอ่ะ
วันนี้เดี๋ยว เอ่อ คุณคุณ จะไปไหนไหมไม่งั้นส่งมาจากที่แลนด์ก็ได้เดี๋ยว
ไม่ผมว่าผมจะพาคุณไปอ่ะ
ได้ค่ะ
ว่างใช่ไหมครับ
ต้องเปลี่ยนเสื้ออะไรหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ต้องเปลี่ยนครับไม่ต้องเปลี่ยน ผมเห็นคุณใส่ชุดนี้มานานแล้วนะคุณไม่อาบน้ำบ้างเหรอ
บ๊ะจ่างเข้ามาก็เจอคนคนแรกตลอดไง
เฮ้ย
แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ไปเปลี่ยนเสื้อไม่ได้
อ๋อนี่ผมคิวแรกเหรอเนี่ย
บ๊ะจ่างมาหน้าสภาแล้วก็ออกหน้าสภาตลอดนะ
อืม ของนี้แสดงว่ามีใจนะ
ไม่ก็ คุณไปส่งบ๊ะจ่างหน้าสภาไงก็ต้องออกหน้าสภาแล้วก็ต้องเจอคุณก่อนคนแรกไง
งั้นเดี๋ยวผมส่งวันหลังคุณผมส่งคุณที่อื่นแล้วกัน
ที่ส่งหน้าสภาก็ได้ค่ะ
ครับ ผมรู้ว่าคุณมีใจแค่นั้นแหละ
อ๋อ
ตัวเฮียอะไรวะเนาะ เฮียอะไรวะเนี่ย
เฮียอะไรแล้ว เขาเป็น เอฟ ซี ไม่ใช่
ไม่นะมาดูใส่กางเกงแบบ ดักดักดำขนาดนี้
ดักดำ ออกจะ
อีเมโลนี่เมโลไอพวกนี้สภา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โคตรเท่เลยอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรื่องเรื่องของ
เฮ้ยไอยีนมึงอะไรของมึงเนี่ย
ใครอ่ะนะ
บ้าจ่างไง
ครับไม่หมายถึงใครชื่อ
สวัสดีครับ
หนูชื่อน้ำหอม
เดี๋ยวมันจะมีรอบคัดเลือกของภาคประชาชนก่อนครับ
พี่พี่ใจเย็น
คือตอนนี้มันจะมีห้าทีมวางครับ ห้าทีมวางแล้วก็ในส่วน
แท็กมานี่แท็ก ขอลองหน่อยแท็ก
หมด
ไปทีไปที
นะครับนะ ผมขอ
โอ้ย
เออ
ว่าไงครับ
ผมผมขอจำนวนหน่อยว่าน้าจะเอาปลากี่แท่ง
ล้านหนึ่งครับ
เฮ้ยเอาจริง
จริงเรื่องจริง
หมดเลยนะ
มีป่ะมีป่ะล่ะ
ไม่ได้ครับนะปล่อยปล่อยไปไม่ได้
กันห้าแสนครับ
อ่าโอเค
โอเค
โอเค ขอคุยกันนะครับ
ได้ครับ มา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 
มันติดไอ้นี่เลยพี่อะไรนะสเปซบาร์ค้าง ไอ้หมามา ไม่ถึงรอบประมาณ
เอ๊ะทำไมมันไม่ติดวะ เฮ้ยมึงสวนเหรอ อีนี่
ผมไม่สวนครับ ผมไม่สวน ผมผมผมตอกแตกครับ
อ้าวปากดีนะไอสัตว์
โอ้ย
เบ
ไอเบ
ครับนะครับผม
เบ มึงฟังนะ หลังจากที่กูอะแทงเล่นในสภากูก็รู้แล้ววิธีหมุน
อ่าเยี่ยนะ
ไม่ใช่หมายถึงท่า
อุ้ยจุบจุบ
นะไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่มันมีไอ้นี่ไง
อันนะลองหมุนให้ดูหน่อย
ทำไมมันไม่หมุนวะแป๊บนึง
มันต้อง D S อะนะเอ้ย A กับ S อ่ะเฮ้ยเกือบแล้วนะ นะต้องอย่าเพิ่งเล็งก่อนครับนะนะต้อง A กับ ไอ้ตาขอโทษครับ เนี่ยนะมันต้องมันต้องอย่างเงี้ยก่อนครับนะ นี่ ไอ้เกือบเลย อุ้ยนะเจอแล้วครับเจอแล้วครับเจอแล้วครับ
เอ่อทางทางสภาครับผมขอผมขอสองคนได้ไหมครับ
พี่เราอยากเปลี่ยนเสื้อ
ไปดิ เปลี่ยนไหม
เปลี่ยน เอาถ้าบ้าจ่างยืมรถได้ไหม
ฮะ
ยืมรถได้ไหม
ไอไอแจ็คเอามอเตอร์ไซค์มาป่ะเอามายืมหน่อยดิ
เราแต่ไม่ได้เอารถมา นี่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 รถนี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวไปด้วยกันคุณ
เอาเหรอซีซี
เราไปนึงได้ไหมกินข้าวก่อน
คนจะอยู่กับน้องๆ
ไม่ผมอยากอยู่กับคุณน่ะ
ซีซี
ถึงแม้ว่าวันนั้นคุณจะเดินหนีผมก็เถอะ คุณคงจำไม่ได้สินะ
จำได้ค่ะคนนั่นแหละทำให้บ๊ะจ่างต้องเดินหนี
ไม่อะผมกำลังอธิบายอยู่แล้วคุณก็แบบ ไม่เอาละไม่เอาละแล้วก็เดินหนีไปเลย
ไม่ค่ะคุณตัดสินใจตนตัดสินบ๊ะจ่างไปแล้ว
ผมตัดสินอะไรผมยังอธิบายอยู่คุณนั่นแหละที่ตัดสินผมแล้วเดินหนีออกไป
คุณนั่นแหละตัดสินค่ะ
ผมกำลังอธิบายอยู่
คุณตัดสินไปแล้วว่า คุณใช้คำพูดว่า ถึงแม้คุณจะเป็นคนแบบประเภทนั้น นั่นแหละคือการตัดสินของคุณไปแล้วค่ะ
ไม่จริงอ่ะผมไม่ได้ตัดสินคุณ
จริง ตามความเข้าใจของบ๊ะจ่างค่ะ
นี่คุณกำลัง judge ผมอยู่นะ
บ๊ะจ่างจำคำพูดของคุณได้หมดแล้ววันนั้นน่ะ
แต่ผมคุณลองพูดมาดิว่าผมพูดว่าอะไรบ้าง
เดี๋ยวไปดูสคริปต์แป๊บนึง
แล้วบอกจำได้โถ
แต่มันจำความรู้สึกได้นะว่ามันเสียใจมากๆค่ะ
คุณเสียใจแสดงว่าคุณมีใจถูกต้องไหม
เสียใจเพราะคุณ เหมือนดูถูกบ๊ะจ่างมากๆ
ผมไม่ได้ดูถูกคุณแต่คุณมีใจแค่นั้นแหละ
แต่บ๊ะจ่างรู้สึกได้อย่างนั้น
แต่คุณมีใจเอาเปลี่ยนเสื้อดีกว่าลืม ผมรู้คุณมีใจแล้วผมก็มีที่อยู่คุณเหมือนกันเอ้ยไม่ใช่หยอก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  ยุงป้าตีกันอะไรวะนะ
คนลืมกดเงิน
เดี๋ยว เดี๋ยวกดเดี๋ยวไปกดให้
นะนะนะ
ครับ
นะนะผมมีนะผมมีอยู่ผมมาได้ครับ
มีเท่าไหร่ครับเนี่ย
มีอยู่ สามพันนะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมโอนให้ขอเลขหน่อยครับ
ได้ครับนะน้าสวัสดีครับน้าเป่าเลขอะไรครับ
เออขอเลขขอเลขบัญชีหน่อยครับ
เลขผมมาแล้วเลขหกสี่ศูนย์ครับนะ
โอ้ยมันพันหนึ่งนี่บ๊ะจ่างมีพันพอดี
เลขเอ่อสองเจ็ดสี่ครับอันนี้ผมโอนให้แล้วนะ
ครับพูดนะให้เยอะ
ครับ
สวัสดีครับพี่ศิลา
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องก๊อฟ
หล่อจังเลยครับเนี่ย
มันหมุนยังไงอะแบบ
มันจะเป็นเอ่อมันจะเป็นขวามือครับแล้วก็เลื่อนเอามันจะเป็นจุดอยู่ตรงกลางแล้วก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเอา
พี่ save ไปแล้วหรือว่ายังไม่ save
พี่ save ไปแล้ว
โอ้
ซ้ายซ้าย
ขับเขาให้
อะ
สกอยสักวันดีไหมนี่
กดไงวะ
เห็นเห็นปั๊บพี่เอ่อข้างบนอะซ้ายซ้ายอะที่เป็นรูปดาวอะ
แอบก่อนก่อนแอบก่อนสวัสดีแขกน้องชาย
ใช่ใช่
โอเค
วันนี้ผมจะเปื่อยๆนะคนดู
เขาให้เปลี่ยนปะ
อะไรนะคุณ
คุณเปลี่ยนได้หรือเปล่า
อ๋อผมเปลี่ยนครับ
ที่เผาแล้วก็ได้ แต่งตัวเท่ที่หาย
นิดนึงครับน้องชายพี่ พอดีพี่กำลังจีบผู้หญิงคนนี้อยู่แต่ว่าผู้หญิงคนนี้เขาแบบ อ่านยากอ่ะเอาแต่ใจอ่ะ ดื้อ
ใครเอาแต่ใจกันแน่คะคุณหรือเปล่า มาบอกว่าจะเอาแต่ใจ ฮะ
เล็ก เล็ก เออ เขาชื่ออะไรอ่ะลืม
ทรงพลังและแสนแข็งแรง มาดูครับช่วงนี้ผมจะไม่ค่อยได้ทำอะไรนะหวังว่าคงเข้าใจนะครับคือผมขอเปื่อยๆหน่อยแล้วกัน
ไม่ใช่เสื้อแก๊งถูก
ผมไม่อยากจะคิดอะไรมากมายมันปวดหัวเอ้ยว่าไง
ไอ้บ้านแรงสองเนี่ยจะจะอยู่ไหมเอาออกไหม
บ้านแรงสองเดี๋ยวสิ้นเดี๋ยวหมดเวลาปุ๊บเอาออกเลย แล้วก็ไม่มีแล้วแล้วก็รถกูเสร็จยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วพี่
เอ้ยเอ้ยแฟก เอาอีก เฮ้ยอยากมีแฟนผมเขียวๆเว้ย
ต้นไม้แหละ
แฟนผมสีเขียว
อยากทำสวนว่ะสวนแพร ใจเย็นพี่อยู่ ใจเย็นพี่อยู่
อี้หนูมายังลูก
แป๊บนึงนะคุณ
อะไรนะ
เลือกพ็อปแป๊บนึงค่ะ
คุณเป็นคนแต่งตัวนานมากเลยนะ
ใช่หรอ
ใช่
ขายแป๊บ
ไม่จริง
แต่ไม่เป็นไรถ้ามันทำให้คุณน่ารักขึ้นอ่ะผมก็ยอมรอ
อยากให้เข้ากับแนวนี้น่ะ โอเคเลือกเสร็จแล้วค่ะแล้วยังไงวันเนี้ยทำยังไงต่อ
แล้วก็กดลงไปมันข้างล่างมันจะมี confirm to buy ครับ
อยู่ไหมคะ
อ๋อโอเคค่ะเรียบร้อยละ
เออพ่อพ่อศิลา
ว่าไงลูก
แฝกบอกว่าเที่ยงคืนนะครับ
เที่ยงคืนใช่ไหมโอเค
ใช่ค่ะ
โอ้ยเกือบตาย
ไม่เป็นไรคุณผมไวพอโอ้โหไอสัตว์ไอหน้าเหี้ย
สามพัน โอ้ยคุณแต่งตัวนี้โล หล่อมากโอป้าสุด
ผมต้องใส่ Logitech ไว้ตลอดเวลาคุณเพราะมันเป็นหูฟัง gaming gear ที่ฟังเพลงได้แล้วก็ระบุเสียงชัดเจนแต่ปัญหาคือน้ำมันหมดเย็ดเค
อืม
แล้วให้แม่งให้กูยืมรถไม่มีถังน้ำมัน
มีมีข้างหน้า ถึง
มีข้างหน้าคุณ
สามสิบจานวุฒ
มีข้างหน้า ว่าจะมีถังอยู่ไหม
มีถังเหรอ
นี้อยู่ในขั้นตอนการผลิต
ได้สิ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการผลิตอยู่
เนี่ยเห็นป่ะคุณพร้อมขนาดนี้โถ
ถ้าแบบว่ามีมีทีมงานส่งป่ะแบบ
ผู้หญิงที่ใฝ่ฝัน
แบบมีเด็กส่งของว่ะ
เออมาก
จริง
มีมีบริการรับจองไหมอะร้านเนี้ยพี่พี่
ฮะ
จองใช่สั่งจอง
ร้อยจานเจ็ดหมื่น
มันเติมเร็วคุณ
เอาจริงเหรอคะ ไม่รู้มันยังไงนะ
นี่ได้แล้วได้แล้ว
ก็ได้ข้างหน้า
ไม่ต้องไปเติมเยอะหรอก รถไม่ใช่ของเรา
เออจริง คันนี้นี่เห็นโอ้ย
หมอไปยังครับ
อื้อหือ
เอาไปโรงพยาบาลครับ
ตัวเล็ก
มาอุ้มเอาเข้าไปโรงพยาบาล
ตัวเล็กไม่ต้องมองพี่เอง
ลุง ก็ว่าอยู่
นี่สินะที่เขาเรียกว่าอุบัติเหตุตามท้องถนน สู่ขีด เหี้ย แม่ง สวนเลนเลยเงี้ยมันสวนเลนมาเงื้อ ไอ้เหี้ย กำลังจะเล่นมุกไอ้สัตว์เอ้ยโดนมุกเล่นแทนโคตรเลย ไอ้เหี้ย กูไม่ต้องคืนรถแล้วสินะโดนชนรถระเบิด
จุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยใส่บินที่พี่
ขาขึ้นหน่อยใส่บินที่ไอ้หัวแดง
พี่ทำพี่ทำเขาสลบแล้วพี่ไมค์
เอ้ย
อุบัติเหตุนิดหน่อย
ไม่เล่นครับ มีประชุมเหรอ
โอ้โห แม่ง
ขอโทษครับนะขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับ
ใส่ใส่ใส่ที่พี่
กำลังจีบหญิงอยู่ แม่งเล่นกูมิชลินเลยขอบคุณมากครับพ่อหนุ่ม
คุณหมอหานะครับ
ไปเปลี่ยนชุดกันหรือเปล่าขวัญ
ไม่มีแกง
ใส่หมวกครับใส่หมวกลายสก๊อตสีฟ้าครับคุณหมอ
มาเอาน้ำพี่บอกเออ
ขอบคุณครับ
สี่แปดครับ ที่มีคนนั่ง
น้าสวัสดีครับนะ
สวัสดีครับใครอ่ะ
จูดี้
จูฮะจูดี้ไหนอ่ะ
ไม่บอก
เอ้า ไปบอกไม่ทันแล้วมั้งก็บอกอยู่จูดี้ เหลือเชื่อคนประเทศนี้ สวัสดีครับอันนี้เป็นหมอหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อรักยมครับ
หายดีแล้วครับ
ว่าแล้วหน้าคุ้นๆครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยอ้วนอยู่ปะ
เผาไปไหนแล้ววะ
ไม่อยู่ครับเอ้ย
นี่ไง พี่เผาก็อยู่เนี่ย
น่าจะอยู่นะ
หนูวิ่งขึ้นมาสิ
คุณเมื่อกี้ไหนคุณบอกว่าไม่ต้องห่วงไง
ไม่คุณมันสวนเลน
อ๋อ
แล้วจะให้ผมทำยังไงอะฮะ จะให้ผมทำยังไงในเมื่อผมหลบไม่ทันจริง
ๆทำไมยังไงคะ
ๆแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆคุณก็มีผมนอนเป็นเพื่อน
คุณไม่ได้นอนนะมาจังนอนนะ
เดี๋ยวด่านนอนเป็นเพื่อนก็ได้ไม่เป็นไร
ไอโตหลานเลิฟเป็นไงบ้างเนี่ยคิดถึงยังเลยมาให้ลุงก่อนหน่อยสิ
อ๋อว่าแล้วติดงานสินะเมื่อ กี้บอกว่าโทรไปบอกว่าติดงาน
ไม่ใช่ก็คือลุงกำลังจะไปงาน MC ไง
ติดงานติดงาน
ติดงาน
ติดงานจริง
ไอ้โตะ
ติดงานกับพี่หัวเขียวคนนี้เหรอ
ไม่ใช่อันนี้คือเขาคือแขก
ใช่ใช่ค่ะ
เขาคือแขกไงเขาเป็นบัง
เขาเป็นแขก
เดี๋ยวจะเจอต่อยนะ
วางครับ
เคบอ
แป๊บ
เมื่อกี้บอกว่า
มาให้ลุงก่อนหน่อย
ทามเหรอ
คิดถึงหลานเลิฟเป็นไงบ้างไม่ได้เจอกันนานเลย
สบายดีแต่ว่าไม่มีตังค์ใช้เลยอ่ะกระเป๋าหนึ่งเจ็ดแปดครับ
ระยำกูแล้ว
มีแก๊งไหมครับ
อืม
ขออนุญาตดูบัตรประชาชนหน่อยครับ
พี่ที่นอนหนูหนูหนูจะมานอนตรงนี้
ไปฝั่ง
เอาพี่วาไม่ใส่ตู้ข้างล่าง
พี่ หนูจองเตียงนี้ไว้แล้วเมื่อกี้
ข้างล่างเนี่ย
เรื่องใหญ่
ไอ้บอลมันน้ำหนักไม่
ต้องย้ายไหมครับคุณลุง
ก็พอดีหมอเขาอุ้มขึ้นมา
คุณลุกได้แล้วคุณ นอนนานไปแล้ว
ค่ะอีกนิดนึง
ขอดูบัตรประชาชนหน่อยครับโอเคครับ
อุ้ยปุ้ย
วันนี้มาคนเท่าไหร่อ่ะน้องกันนี่ปิปเปอร์นะ
หายแล้วค่ะหมอเตียงนี้ค่ะ
ใครอยู่บ้างอ่ะตอนเนี้ย
คนดวงน้ำไปไหนต่อ
เดี๋ยวลุงไปงาน MC นี่ไง
ไปไง
มาหาลุงบ่อยๆนะเข้าใจไหมโต้
โอเค
โอเค ลุงไปแล้วหลานเลิฟไปคุณ
โอเค
กลับมาไงอะ
เบิกคันรถข้างๆนี้เลยคุณ นี่นี่คุณคุณทำให้ฉันอ่อนนะขอบคุณสปอนเซอร์จากณัฐพลด้วยครับผม ขอบคุณมากๆครับยินดีต้อนรับนะครับ อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับ